ต่อไปนะครับโจทย์ข้อที่5นะครับในหน้า 54 นะครับโจทย์ข้อที่5นะครับโจทย์บอกว่า square root 2x ลบ1ลบ square root 4x ลบ3เท่ากับ square root 5x ลบ4ลบ square root 3x ลบ2นะครับเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้นะครับมี square root อยู่ 4 ตัว มีตัวแปรทุกตัวเลย สิ่งสำคัญให้นักเรียนดุลสมการ ดุลสมการให้ผลบวกของสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x มีค่าเท่ากัน หรือใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ เช่น กรณีฝั่งซ้ายนะครับ สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ตัวนี้เป็น 2 ตัวนี้เป็น4นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรบวกกันได้ 6 ฝั่งขวาสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรแรกเป็น 5 อีกตัวหนึ่งเป็น3นะครับ ซึ่ง5บวก3ได้ 8 6 กับ 8 ไม่เท่ากัน เราต้องดุลสมการนะครับ เปลี่ยนย้ายข้างสมการ ให้สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรมีผลรวมเท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับ มันจะทำให้เราดำเนินการแก้สมการได้ง่ายสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ มีบางหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องทำให้เท่ากัน ไม่เท่าได้ไหม ได้นะครับ แต่เราจะมีความยากลำบาก มีความซับซ้อนในการแก้สมการมากกว่า เพราะฉะนั้นดุลสมการครูจะเอา 2x ไว้ฝั่งนี้แล้วก็ย้าย 5x มา เพราะว่า5บวก2จะได้ 7 แล้วก็ย้ายลบรูท 4x บวก3ไปฝั่งนี้นะครับ 4 กับ 3 สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x 4บวก3มันจะได้ 7จะเท่ากันนะครับ ดุลสมการนะครับ ครูจะได้เป็นฝั่งซ้ายได้เป็น square root 2x ลบ1ลบ square root นะครับ 5x ลบ4นะครับ ย้าย 5x ลบ4มาฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาย้ายลบ4 square root ลบ 4x ลบ3ไปนะครับ ก็จะเป็นบวก 4x ลบ3นะครับ ของเดิมมี root นะครับ 3x ลบ2อยู่แล้วนะครับ เมื่อย้ายมาด้านซ้ายนะครับย้ายมาด้านซ้ายแล้วอย่างแบบนี้แล้วจะเห็นว่าสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x นี่เป็น 2 นี่เป็น5นะครับ2บวก5ได้ 7สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x ตัวนี้เป็น 4 ตัวนี้เป็น3นะครับ4บวก3ได้ 7 เท่ากันแล้ว มี square root หลักการก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้าง นะครับ จะยกกำลังสองทั้งสองข้างอ่ะเพื่อประหยัดพื้นที่ประหยัดเวลานะครับ ใส่วงเล็บครอบตัวนี้ยกกำลังสองเลยอ่ะดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ยกกำลังสองใช้สูตรหน้ากำลังสองหน้ากำลังสองตัวนี้ก็จะได้เป็น 2x ลบ1อันนี้คือพจน์หน้านะครับ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังลบ2คูณหน้า หน้าก็คือ root 2x ลบ1คูณหลังหลังก็คือ 5x ลบ4บวกหลังกำลังสองนะครับบวก root 5x ลบ4นะครับฝั่งซ้ายได้แล้วอ๋อขออภัยนักเรียนไม่ใช่ root นะครับ ยกกำลังสองแล้ว square root หาย ตอนนี้จะเหลือ 5x ลบ4นะครับ เราใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ หน้ากำลังสองตัวนี้คือหน้าครับ ยกกำลังสองแล้วก็ลบ2คูณหน้าคูณหลัง2คูณหน้าคูณหลัง ตัวนี้พจน์หน้า อันนี้พจน์หลังนะครับ บวกหลังกำลังสองนะครับ ได้แล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งขวานะครับ หน้ากำลังสองจะได้เป็น 4x ลบ3นะครับ 4x ลบ3หน้ากำลังสองบวก2ลบนะครับ เพราะว่าตัวนี้เครื่องหมายเป็นลบ ลบ2คูณหน้านะครับ 4x ลบ3คูณหลัง 3x ลบ2บวกหลังกำลังสองก็คือ 3x ลบ2นะครับ ตัวนี้หน้ากำลังสองเกิดจาก root 4x ลบ3นะครับกำลังสองลบ2คูณหน้าคูณหลัง2คูณหน้าคูณหลังหน้าหลังนะครับ บวกหลังกำลังสองเรียบร้อยแล้วอ่ะจัดการสมการฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายคือตัวนี้ครับ เอาตัวที่อยู่นอก root มาบวกกันครับ ตัวที่อยู่นอก root นะครับ ก็จะมีอะไร 2x บวกกับ 5x ได้ 7x นะครับลบ1ลบ4ได้ลบ5นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะได้เป็น 7x ลบ5นะครับ ตัวที่อยู่ใน root ก็เหมือนเดิมครับ2คูณ root 2x ลบ1คูณ root 5x ลบ4นะครับ เท่ากับด้านขวาเช่นเดียวกันครับ ด้านขวาเช่นเดียวกัน ด้านขวานะครับ เริ่มจากตัวนี้มานะครับ ตัวที่อยู่นอก root นะครับ ก็จะมี 4x บวก 3x ได้ 7x ลบ3กับลบ2ได้ลบ5นะครับ แล้วก็ลบ2คูณกับ root 4x ลบ3แล้วก็ root 3x ลบ2นะครับ สังเกตเห็นว่านะครับทั้งฝั่งซ้ายของสมการจะมี 7x ลบ5ฝั่งขวาก็มี 7x ลบ5เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถนะครับย้ายมาแล้วก็ลบกันหายไปได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับฝั่งซ้ายก็มีลบ2คูณอยู่หน้ารูทลบ2คูณอยู่หน้ารูทนะครับเมื่อเรานำลบตัวนั้นตัดแล้วเอาลบ2หารตลอดนะครับลบ2หารตลอดก็จะเหลือ1นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเหลืออะไรครับเหลือรูท 2x ลบ1คูณกับรูท 5x ลบ4เท่ากับ square root 4x ลบ3คูณรูท 3x ลบ2นะครับเอาละกรณีแบบนี้อยากให้รูทหายยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับยกกำลังสองทั้งสองข้างยกแบบนี้เลยนะครับเมื่อยกกำลังสองแล้วฝั่งซ้ายจะเหลือนะครับ 2x ลบ1คูณกับ 5x ลบ4ฝั่งขวาก็จะได้เป็น 4x ลบ3คูณอยู่กับ 3x ลบ2ในกรณีนี้นะครับนักเรียนมันคูณกันอยู่รูทคูณกันแบบนี้เรากระจายกำลังสองมาให้มันได้เข้ามาให้มันในวงเล็บยกกำลังสองหายแต่ถ้าเป็นการบวกการลบเหมือนอย่างกรณีนี้เราต้องใช้กฎกำลังสองสมบูรณ์นะครับหลายคนยกกำลังสองแบบนี้ได้ 2x ลบ1ลบ 5x ลบ4เลยซึ่งไม่ใช่นะครับถ้ากรณีเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์แต่ตอนนี้รูท 2x ลบ1กับ 5x ลบ4เนี้ยมันคูณกันนะครับยกกำลังสองเราแยกเป็น2วงเล็บเลยนะครับได้2วงเล็บนี้เอาแจกเข้าไปนะครับเอาแจกแจงนะครับ 2x คูณ 5x กำลังสองคูณ 5x ได้ 10x กำลังสองนะครับได้ 10x กำลังสอง 2x คูณกับลบ4นะครับ 2x คูณกับลบ4ได้ลบ 8x ต่อมานะครับ 2x คูณครบแล้วเอาลบ1คูณลบ1คูณได้ลบ 5x นะครับแล้วก็บวก4นะครับลบ1คูณลบ4ได้บวก4เช่นเดียวกันครับฝั่งนี้ 4x คูณกับ 3x นะครับแจกแจงก่อน 4x คูณกับ 3x ได้ 12x แล้วก็เอา 4x ไปคูณกับลบ2ในลบ 8x นะครับข้างหน้าได้ 12x กำลังสองนะครับ 4x คูณลบ2ในลบ 8x ต่อไปเอาลบ3คูณครับลบ3คูณ 3x ได้ลบ 9x นะครับแล้วก็ลบ3คูณลบ2ได้ลบ6ลบ3คูณลบ2ได้ลบ6จัดสมการใหม่นะครับจัดสมการใหม่ย้ายไปเดี๋ยวครูจะก๊อปไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ แล้วอีกหน้าหนึ่งก็จะได้เป็นนะครับเอาจัดฟอร์มเลยนะครับ เอาย้ายไปฝั่งขวาให้หมดนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเขียนใหม่ก่อนอ่ะ หลายคนอาจจะงงอ่ะ 10x กำลัง2ลบ 13x บวก 4 เท่ากับ 12x กำลัง2ลบ 17x ลบ 6 นะครับย้ายมาให้ด้านขวาเป็น0นะครับ ย้ายมาฝั่งซ้ายให้หมดนะครับ 10x กำลัง2 12x กำลัง2จากบวกย้ายมาเป็นลบ 10ลบ12ก็เหลือลบ 2x กำลัง2ลบ 2x กำลัง2นะครับตัวนี้ลบ 13x ตัวนี้ลบ17ลบ17ย้ายมาเป็นบวกนะครับเป็นบวกลบ13บวก17ก็เลยได้บวก 4x นะครับเอาละตัวนี้บวก4ตัวนี้ลบ6ลบ6ย้ายมาเป็นบวก6นะครับก็เลยเป็นบวก10นะครับบวก10คราวนี้สัมประสิทธิ์เอาสัมประสิทธิ์หน้ากำลังสองนี่ติดลบนะครับอันนี้เป็นบวก4อันนี้เป็นบวก10อยากให้เป็นบวกนะครับสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองต้องเป็นบวกเอาลบ2หารตลอดลบ2หารตลอดนะครับก็จะได้เป็นลบ2หารตัวนี้ก็เหลือ x กำลังสองลบ2หาร4เหลือลบ 2x นะครับลบ2หาร10ก็เหลือบวกเหลือลบ5นะครับเท่ากับ0นะครับเท่ากับ0นะครับแยกเป็น2ตัวนะครับแยกเป็น2ตัวคือแยกเป็น2วงเล็บนะครับอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนนะครับถูกไหมอ๋อขออภัยนักเรียนตัวนี้นะครับครูคูณผิดนะครับลบ3คูณลบ2นะครับได้บวก6นะครับนักเรียนตัวนี้ได้บวก6เมื่อตัวนี้ได้บวก6ขออภัยครับบวก6ย้ายมาฝั่งนี้นะครับย้ายมาฝั่งนี้มันจะเป็นลบ2ครับขอโทษนักเรียนนะครับบวก6จากก็จะเป็นลบ2ขออภัยเดี๋ยวก่อนตัวนี้จะเป็นลบ2นะครับไม่ใช่บวก10นะครับจะเป็นลบ2เมื่อเป็นลบ2นะครับตัวนี้จะได้เป็นบวก1นะครับบวก1นะครับแก้สมการออกมาแยกเป็น2วงเล็บนะครับก็คือจะได้เป็น x ลบ1คูณกับ x ลบ1เท่ากับ0นะครับเมื่อแยกเป็น2วงเล็บนะครับ แยกเป็น2วงเล็บนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็บวก 6 ด้วยนะครับ เพราะว่ามันบวก 6 มาตลอดนะครับ อ่ะได้ x ลบ 1 เพราะฉะนั้นเราได้ x เท่ากับ 1 เมื่อได้ค่า x เท่ากับ 1 แล้ว เราลองเอา x เท่ากับ 1 ไปแทนในโจทย์นะครับ x เป็น 1 ไปแทนในโจทย์ตัวแรกนะครับอ่ะตัวนี้ x เป็น 1 ไปแทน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 2คูณ1ได้2 2ลบ1เหลือ1 square root 1ได้1อ่ะ root แรกได้1 4คูณ1ได้4 4คูณ1ได้4 4ลบ3เหลือ1อันนี้ได้1นะครับถูกต้องนะครับ ฝั่งขวานะครับ5คูณ1ได้5 5ลบ4เหลือ1นะครับ3คูณ1ได้3 3คูณ1ได้3 3ลบ2เหลือ1จะเห็นว่านะครับฝั่งซ้ายนะครับ1ลบ1ได้0ฝั่งขวา1ลบ1ก็ได้0ทำให้สมการเป็นจริง ในเมื่อสมการแทนค่าแล้วทำให้สมการเป็นจริง ดังนั้นคำตอบของสมการคือ ข้อนี้คำตอบของสมการคือ1ครับเขียนเป็นเซตก็ได้ครับเส้นคำตอบของสมการคือ 1 นี่คือคำตอบในข้อที่ 5 นะครับ